เผยเบื้องหลังแพ้ไม่ได้ บาส-เฟม นักแบดมินตันคู่ผสมไทยทะลุชิงเฟรนช์โอเพ่น บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์กับ เฟม สุพิศราเพียวสามพรานนักตบลูกขนไก่คู่มือผสมไทยที่ลงแข่งขันในรายการแบดมินตันเฟรนช์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยคู่ผสมแบดมินตันไทยสามารถเอาชนะมัทเทียสคริสเตนเซนกับอเล็กซานดราโบเจคู่จากเดนมาร์ก สองถึงหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ภายหลังจบการแข่งขัน บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ได้เผยเบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ผ่านโลกออนไลน์ว่า วันนี้บาสตื่นขึ้นมาพร้อมข่าวเศร้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคต ก่อนลงแข่งบาสและเฟมได้คุยกันว่า วันนี้เราจะสู้เพื่อพระองค์ท่าน ในเกมที่สามบาสรู้สึกเหนื่อยมากๆแต่คิดถึงแต่ว่าจะชนะให้ได้แรงบันดาลใจทั้งหมดมาจากพระองค์ผู้ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเข้มแข็งและเสียสละ ในที่สุดบาสกับเฟมก็ทำได้ครับ ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พระองค์จะสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ เดชาพล พัววรานุเคราะห์ สุพิศราเพียวสามพราน